บรูโน่ แฟร์นันเดส หัวใจนักสู้แห่งปีศาจแดง บรูโน่ แฟร์นันเดส ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในช่วงเดือนมกราคม ปี 2020 และได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลอย่างรวดเร็ว ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดันกล้าได้กล้าเสีย และความสามารถในการสั่นเกมที่ยอดเยี่ยม เขาเป็นนักเตะที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ด้วยการจ่ายบอลเพียงครั้งเดียว หรือการยิงประตูที่เฉียบคม บรูโน่ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค เขาพร้อมที่จะวิ่งไล่บอลกดดันคู่ต่อสู้ และช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอ ความทุ่มเทของเขาเป็นสิ่งที่แฟนบอลทุกคนสัมผัสได้ และทำให้เขากลายเป็นที่รักของแฟนบอลอย่างรวดเร็ว แม้ว่าผลงานของทีมโดยรวมอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง แต่บรูโน่ก็ยังคงเป็นแสงสว่างที่ส่องประกายให้กับทีมเสมอมา เขามักจะเป็นนักเตะที่วิ่งเยอะที่สุดในสนาม และพร้อมที่จะลงมาช่วยเกมรับ เมื่อทีมต้องการบรูโน่เป็นมากกว่านักเตะ เขาเป็นผู้นำที่คอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้ฮึดสู้ และไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก นอกเหนือจากความสามารถในสนามแล้วบรูโน่ แฟร์นันเดสยังเป็นคนที่มุ่งมั่นและมีวินัยในการฝึกซ้อม เขามักจะเป็นคนแรกๆ ที่มาถึงสนามซ้อมและเป็นคนสุดท้ายๆที่ออกจากสนาม เขาใช้เวลาฝึกซ้อมเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาทักษะของตนเองอยู่เสมอ บรูโน่ยังเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เขาวิเคราะห์เกมการแข่งขันอย่างละเอียด เพื่อหาจุดที่ตนเองสามารถปรับปรุงได้ บรูโน่ยังเป็นคนที่เปิดรับคำแนะนำจากโค้ชและเพื่อนร่วมทีม เขาพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อพัฒนาเองให้ดียิ่งขึ้น ความมุ่งมั่นและวินัยของบรูโน่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเตะรุ่นใหม่ๆ เขาแสดงให้เห็นว่าการที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น ต้องมีความทุ่มเทและขยันหมั่นเพียรอย่างสม่ำเสมอ บรูโน่เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีม เขาเชื่อว่าความสำเร็จของทีมสำคัญกว่าความสำเร็จส่วนตัว เขาพร้อมที่จะเสียสละเพื่อทีมและทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทีมได้รับชัยชนะ แม้ว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสจะได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่เก่งกาจ แต่เขาก็ยังคงมีข้อเสียที่ต้องปรับปรุงเช่นกัน บางครั้งเขาอาจจะใจร้อนเกินไปและทำฟาวล์ที่ไม่จำเป็น หรือบางครั้งเขาอาจจะตัดสินใจผิดพลาดในการจ่ายบอลอย่างไรก็ตาม บรูโน่ก็พร้อมที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดและพัฒนาเองให้ดียิ่งขึ้น เขาเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์ตนเองอย่างตรงไปตรงมา และพร้อมที่จะแก้ไขข้อพร่องของตนเอง บรูโน่เป็นนักเตะที่ได้รับความเคารพจากเพื่อนร่วมทีมและคู่แข่ง เขามักจะแสดงน้ำใจนักกีฬาและให้เกียรติคู่ต่อสู้เสมอ บรูโน่เป็นนักเตะที่มีความสำคัญต่อแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอย่างมาก เขาเป็นหัวใจสำคัญของทีม และเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนบอลทุกคน ความทุ่มเทและทัศนคติอันยอดเยี่ยมของเขาทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลก